สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันครับกินข้าวแลงนำกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวเดชด้วยครับ ไปเอาเวลาครับ ไปเอาเวลานะครับ เพื่อรับของขวัญครับ อยากได้หมอคางดำมาทอดจังครับ ใครมีหมอคางดำครับ เอามาขายในเด้อพี่น้อง ทอดกินครับตำหุ่ง ครับ มาครับผู้ใดบ่ทันกินข้าว แซ่บ ว่าเนื้อมันคือปลานิ่นแม่นบ่ครับ ไอ้หมอคางดำ เขาจะว่าหลายๆคือบ่เห็นเอามาขายนำตลาด พอได้ซื้อกินในโล10กว่าบาท ว่าหลายๆแต่บ่เห็นเอามาขายในตลาด ซื้อจัก 3-4 โลมาต้ม มาเฮ็ดปลาแดดเดียว ผมย่างหลายตลาดแล้วบ่ทันเห็นมีอะ ปลาหมอคางดำ แต่มีไปซื้อ เห็นก็จะว่าขายโลละ10 บาท ซื้อสัก 3-4 โลเนาะ เฮ็ดแห้ง ถ้าแซ่บก็ <coughs> ซื้อมาหลายๆโลรอบหน้า แล้วพอแต่ปลาทูอยู่ตลาดเด้ครับ เลยได้ปลาทูมาทอด พอไปหาปลาหมอคางดำบ่มีเลย หรือก็จะบอกให้เอามาขายวะ ไผหูเนี่ยครับ คอมเมนต์มาครับ เอาน้ำคุณพี่น้อง เผ็ด สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ใดเลิกงานนะครับ เลิกงานกันเบิดแล้วบ่น้อครับ ผมเพิ่งเลิกงานมาครับ หิวข้าวก็เลยแวะตลาดซื้อ ปลามาทอด ไปหาซื้อปลาหมอคางดำน่ะแต่บ่ได้ เลยได้ ปลาทูคางดำ เดี๋ยวก็สูญพันธุ์แป๊บเดียวแล้ว ถ้าปล่อยให้คนตึกคนอันนี้คนหาเดี๋ยวก็สูญพันธุ์ ลองมีราคาเนี่ยผู้ใดก็จับมาขาย ข้าวเดียวเบิด อัปเกรดราคามันขึ้นจังหน่อย เฮ็ดเป็นปลาเศรษฐกิจเลยได้เลยพี่น้อง แพร่พันธุ์ดีๆนี่แห้งมาก เลี้ยงจัก2 บ่อ3 บ่อ ก็ขาย เฮ็ดแห้งขาย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ มาแล้วครับตัวกวน มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวกวนลงมาเร็วกินข้าวเร็ว ลงมาเร็ว เร็ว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  ลงมาเร็ว มามา มาลงมาจะแกะขนมให้กินเร็วเร็ว ลงมาแล้ววะ เดี๋ยวแกะขนมให้กิน เอาไหมปลา ซื้อปลา หมอคางดำมาไว้กินเอาไหม เอาว่าเอา อะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรถุงเงิน ถุงเงิน ไปเลยพี่น้อง เหยียดขี้ขี้คร้านแล้ว คักเนาะ คักเนาะ ไป